สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ได้พระมาชุดใหม่สวยๆนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ พี่ๆลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้น้องเริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนื้อผิวแตกรายงาสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ ขุนแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้อง มีคราบกรุเก่าด้วยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระลีลานะคะ ดูเนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้จะมีคราบทองติดที่องค์พระแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังนี่เป็นเหมือนเม็ดมวลสารเลยนะคะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ด้านหลังมียันนะคะ รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะ เป็นหลวงพ่อ เงินนะคะ รายการที่19นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่20นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่21นะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังมีรอยจาน รายการที่22นะคะ เป็นพระปิดตา หลังแบบนะคะ รายการที่23นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่24นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนต่อคด99รอบนะคะ หลวงพ่อคูณ รายการที่25นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่26นะคะ เป็นพระของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่27นะคะ เป็น พระหลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ปี 2563 หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เปิดรายการพิเศษนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินไม้โพแกะรายการแรกนะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินไม้โพแกะนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ ราคา 400 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ